สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ พี่น้องจ้า หลังจากที่ลูกสาวนึ่งข้าวล้างถ้วย แม่ก็เข้าครัวมาปิ้งอึ่งพี่น้อง หัวก็คัน สงสัยมีเหา หัวหยุ่งหัวยองเหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ย ปิ้งอึ่งสิก้อย โตต้มแล้วก็ย่างอยู่สองสามโตพี่น้อง ไว้กินต้มซะ ก้อยนี่สิปิ้งเอาพี่น้อง จั่งแซ่บ กี้ว่าสิก้อยโตต้ม ปิ้งอึ่ง พ่อมึง มาปาดใบผักแป้นให้แน่ ปาดใบผักแป้น ก้อยใส่อึ่ง แล้วก็เก็บบักม่วงใส่ซ้ำมาให้แน่เด้อ สิล้างไว้ เอามีดนี่ เฮ้ย บักม่วงสุกในอันนั้นน่ะ อีร้อยไปซะเลย ม่วงสุกในรถไถนะ
เห็น
ผักแป้นพี่น้อง คุยช่ายเนาะ ทางพี่น้องเอิ้นคุยช่าย อันนั้นหมากม่วงหล่นจากต้นมานี่พี่น้อง
หมากม่วงดิบเลย
ดิบบ่นี่ อันนี้สิก้อยใส่ ม่วงกระซ้อดิบ ใส่บ้างละ ยัดโบกพี่น้องเอ้ย สดๆ จากต้น
ลูกสาวไปขั่วหมากพริก แม่เพิ่นลาบ ผักอันอึ่งพี่น้อง เพิ่นสิก้อยอึ่งสู่กิน เฮ็ดแบบแม่เฒ่าเฮ็ดนั่นเด้
เฮ็ดเถื่อพี่น้อง จะทำให้เฮ็ดให้กิน นั่งลงที่เวลาขั่วนะอย่ายืน หมุนเข้าไป เวลาขั่วนะอย่ายืน นั่งลง ยืนมันก็ควันมันเท่าอยู่เทิงพู้น
นั่งลงให้กะอันนั้น
นั่งขั่ว
ปิ้นหน้ามาพี่ ปิ้น ปิ้น ขั่วพริกหน่อยหนึ่ง มันขั่วเป็นอยู่บ่ ฝนตกแล้วก็มีแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย
ปิ้งแล้วมาก้อย
ได้อึ่ง ได้กบ ได้เขียด โอ้ย เอาทุกอย่าง อยากได้เขียดอันกระตันนะ ข้อยยันบกแล้วน้ำนะ
พี่น้องบ่เห็น พี่น้อง มันตกพื้นแล้วนี่ <laughs> ตกพื้นกินเลย โอ้ เห็นมาจากเหี่ยเนาะ น้อยเท่าได้แห่งเหี่ย
ผักคือกับลาบปลานะ
เอิ้นถามแม่เพ่นบ่ ไปเป็นหนี้ค่าเลขนะ พอดีจุบนะ ถือก็ได้ เฮาบ่ได้ซะ
ถือลายหูเนาะ
โย ลูกไผ่ผู้บอกกับสามสี่โตสัตว์ สามสี่ห้าโตสัตว์
สุพ่อข่อยว่าฟันได้แทงงัว คือสิเป็นเสือนี่ โดดขึ้นกลางหลังมันก็แทงจูบโลด
จังว่าจะไหลงัวลายจนไปพัน
อืม
มันผักแหลกก็ เขียวให้ก็มีเขียวเอา
อีลอยขั่วบักพริกชุนเลยลอย มันดำแล้ว
จักหน่อยก็ต้องดำ
เพราะมันลูกไผ่ลงมาบ่ให้เขาขั่ว
ปิดด้วยพัดลม
รอชมตอนกินเด้อพี่น้อง เจ๊ดำก็แบ่งให้ 11 โตบ่
12
สองโต
แม่แพ่งให้ 11
เขาได้ 10 โตว่าซั่น
คือดำปื้อๆ นี่นี่เฮ้ย คือบ่คือหน้าตาอีแม่เฮ็ด ดำปื้อๆ เผ็ดโพด
เปิดแล้ว
ดำปื้อๆ บ่เป็นตาแซ่บ
โอ้ย นี่ เนียนมะเขือนี่ มาเด้อพี่น้อง กินเด้อ กินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้ก็มีอัน
เมนูอึ่งคือเก่า
เมนูอึ่ง
มื้อเช้านี่ต้ม ตอนแลงก้อย
สุดแซ่บเลยนะอึ่ง
หั่นนะ
แล้วกะถินนี่บ่อยาก บ่มีแนวกินแล้วนี่ ไข่บ่ต้ม
โอ้ย หัวพริกจำปีจำปาด ถินเข้าครัวซอยแม่ขั่วบักพริกพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เผ็ดแถวเนาะ
อ้าว พัดลม เปิดเบอร์ 2 แล้วใส่ด้วย ใส่ โอ้ ฮ้อนบ่ไหว เอาครัวแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตน โอ้ย
กินนำกันนี่แหละ เป็นพวกวอกแวกๆ ฮ้อน ต้องมาเด็กน้อย
โอ้ย โอ้ย ปิดกล่องไอก่อนเลย
แซ่บดีเนาะ
ฮอด ปิ่นมาอีกนะเฮ้ยมันปิ่นเขาพัดลมมันปิ่นเขาตู้เย็น มันก็ฮ้อนเลย ฮ้อนแต่ว่าแต่เป็น มันสมไปให้ไปเอาบักใบบักกอกมากินกับ
ไม่ใช่
หมัก มะม่วงเป็นหน่วย เอาพริกมันดำมันเลย
พอมาสามหน่วยเหรอ
เอาพริกดำมันเลยดำ
เมนูอื่น
นี่แม่เห็ดแซ่บ แล้วลุงยังเขียด ที่เราจะไม่ยังเขียดเสียจัน
เดินน้ำแห้ง
เป็นงองมันอยู่ในหากันยังวะ
หืม ดูภาษาอังกฤษฮะ
มันอยู่ในน้ำ ในหาทราย
ความดื้อ
ดื้อบอ ลงลง
รู้
มันว่าไข่ก็แม่ปี
มันทำมากินไข่ฮะ มันเมา
มาพิมพ์มาพิมพ์
มันเมา
ขอกไปเจียวขอกไปเจียว ไปไปไป
มันถือจะของนะ
แม่ก็กินต้มอึ่งน้ำกัน นัว นัว
ถ้าเกิดคือไข่ว่า
ไม่เอา
ขอนะคะ
เกลือแล้ว
ยังไง
โอ้ นี่ก็นูนออกได้บัดเนี่ย โคกไม่อยู่ท่านไม่คือนูนออก
บอกพริกย่ำแล้วสมัครคักแค่ จะพี่เป็นลมอะไร
ตอนนั้นมันเขาข้อเฮา
มึงไปอ้าปาก
มันเขาฮอดปอดเฮา
มึงไปอ้าปาก
อืม
มีแต่ในแก่ๆเลย
ไข่
ผงตัวหนึ่งเลย
ลอง กินได้
ตกลงถมอยู่
บอก
ธรรมดา เนี่ยเขาจะเอาน้ำมัน
นี่แม่ก็มากินแม่ง หน้าพอ
ก็กินเรื่อง มันปิ้งมันก็กินหลายอยู่ไข่มัน <coughs> ทำตัวต้มน่ะมันอ่ะ มันเอือ
มันคือบุกถึง
หยัง
อ๋ออืมกระถิ่นอืม
ไปแก้จันออกอยู่ในพุ่น
แค่นั้น
ยังไม่เขาลูกอยู่นั่นอยู่ เอามาอีกลอง
มันจีมันเนี่ย จีมันน่ะคือ แมงจักจั่น คือว่าจะว่าแมงจักจั่นไม่ใช่คือบุกิน มันห้องอยู่
ไปเกาใส่พัดลมนะเบิ้ง ขาแมวกินก่อนนะ เกาไปเกาอยู่เหนือลม น่ะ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 
ไข่มัน
บ่แซ่บเด้แก่ไปแล้ว
ถึงนุ่มต้องทำเปื้อน
แก่ไปแล้ว มะเขือก็ได้
แซ่บหลายๆแซ่บหลายๆเด้อ
อืม
พออยากเออมันลง
ทำกัดกิน
ผมกินแมงเม่า พุ่งมันบ่ เอาแก้ออกมาครับ แมงเม่าเต็ม ตัวน้อย
บ่เคยกินข้าวขี้เกียจ ขี้เกียจที่มันมีเงาอ่ะ มันไข่แบบนี้กิน แซ่บ
อืม
ดื้อเหรอ บักไก่กับบ่ปาน
เด็กน้อยเอา มันคน
ตัดซ้ายดูขาวขาด อย่ามาดื้อถึงไหน
มึงกระสอบมัน ผ้าห่มปกกระสอบข้าวสาร มันเห็ด ละพี่เดี๋ยว ปวดขา
ต้มปะทะก้อย คือสิบ่มีเนาะ เมนูอื่น อยู่ร้านอาหาร ตอนนี้มันสิจานเท่ากันเนาะ
บ่เคยมีเหรอ นาชิมีพอ
อืม
อาหารอีสานน่ะ มี ยำนะ
เลี้ยงบ่ได้มั้ง
แซ่บ
ให้บอกก็กินไข่เลย
นี่อ่ะบ่มีไข่
เดี๋ยวกินอยู่พอไข่มั้ย
นั่นนี่แม่บ่ใส่ไข่แม่ใส่เอาเบิด
กินอยู่พอไข่
อยากทำกิน โจ้มันคือ เผ็ดแท้
นะ
อืม
ทำมัน เอาไข่มาต้มใส่หม้อหนึ่งไว้ไว้ น้อย โอ้ เหี่ย <coughs> มันกินไปแล้วก็เอาไข่มาต้มใส่หม้อหนึ่งไป
เจะกินบ่
มึงเหรอละ
อืมเอาอย่าง อืม เขาอยากกินดีเดี๋ยว
ซื้อแล้วน่าสิว่า
ไม่ บอกหนึ่ง
ยังไปจากอื่นครับ แมวกับกินอึ่งเนาะ
เนี่ยมันหายาก
ทำมัน
อืม
ตับมัน
มันหากินง่ายง่ายๆนะหน่อย นั่นแหละมันคมล่ะ ถือบีมัน
ชมบี
นี่นี่นี่ นี่ตัวผู้นี่ เอานี่
ไอ้ตู้เย็น
เมื่อเราบ่อยากกินกับข้าวเราอยากกินกับบีดอก
ไอ้ตู้เย็นอยากกินอ่อนเอง
นะ
กินไม่ไหว
เออเราสิกินข้าวใบอันนี้ดีกว่า ใบมะม่วง
จังจาน
ตะกี้ต้องหากินไข่มันนะเฮาเมาเมามันเป็น
เก็บสดๆจากต้นพี่น้อง
อืม
เกียร์ชนะเจ้าของ กินข้าวแล้วก็มากิน
อืมอืม
หวาน
อืม
อืม
อืมห่วงแล้ว
หวานเลยหน่อยเนี่ย
อืม แซ่บมึง
ทำไมมันตกซ้ำน่ะ ได้บ่เฮ้ยแมลง
อืม
คนปีเนี่ยจะเป็นยัง มันบ่ซ้ำ
ทำไมอันนั้นตกแห้งจนหอดมืออื่น เพราะว่าแม่งเขาจะ โอ้ยแม่งแม่ง
อืมกับพี่เพื่อนก็
ว้า เรียบร้อย ขายเฮือนไว้ค่ะเปิดไพ่
อืม
โอ้โหดู
เขา
ให้กวด อีเท้า กวดจนสิตายสิยั่งเมื่อคืนก็จนกวดฮอด4 ทุ่ม กวดน้ำ โหด
อุ้ย
เนื้ออยู่กับบ่เป็นสุข <laughs> สิเขาอันพ้นอารมณ์นั่นก็ได้ให้มันสะอาด
แม่เอาไว้ให้บอก
อืม ยินขาดก็เลย
ไปปิดอาหารบินออกมานอกประตูอย่ามาเพิ่มปิด เอาบ่ไม่จริงอ่ะ
อืม
บ่ล้างลูกหมอ
แม่แม่แม่ ไปหากินเองแม่กินจ้ะ
ตอนเราปิดเบิร์ดเสร็จมันออกตัว เออไปหลับอะไรปิดนะคนเก็บ
พอแล้ว
หมากใหญ่ๆ บักม่วงต้นของเฮานะ
เอาลง
อ๋อ จับหน้าผากพี่ค่ะวะ แมงเม่าน้อย แซ่บพี่น้องเอ้ย กินคาวแล้วมากินหวาน โอ้ย โอ้ย เบิดสองหมาก